สวัสดีครับนี่คือรายการมีเรื่องมีเพลงซีซั่นสองครับผม วันนี้เราจะมานำเสนอผลงานเพลงของ นักแต่งเพลงคนหนึ่งที่ชื่อว่าหนึ่งณรงค์วิทย์ครับ เพลงของพี่หนึ่งครับมีมากมายหลายเพลงนะครับมีความทรงจำดีๆกับเรื่องราวกับเพลงที่พี่หนึ่งณรงค์วิทย์เขียนขึ้นมาถ้าพร้อมแล้วไปชมได้เลยครับ คลิปนี้ครับก็ขอจบในการแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยดีเสมอมาและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้สวัสดีครับ